กี่โมงเนี่ย ยังไม่เจ็ดโมงเลย กี่องศาเนี่ย แค่เจ็ดสิบองศาเองงูสบาย มา อืม มากินข้าวกัน โอเค กินไปเนี่ยของเรา ตื่นแต่เช้าเลยเจ้าหมาตัวนี้ ใจคิดว่าวันนี้วันอาทิตย์จะตื่นสายสักแปดโมงเก้าโมง ปรากฏว่าเจ้าเมกะ เขาตื่นมาเขาก็ทำปากจุบจับจุบจับละ พวกเราก็นอนกันไม่ได้ต้องตื่น เปิดหน้าต่างรอบบ้านแบบนี้ค่ะ ง่ายดีเนาะ เปิดรับแสงอรุณ วันนี้วันที่ยังไม่มีใครรีบตื่นหรอกค่ะ อันเนี้ยมันเสีย หมุนไม่ได้ ก็เลยต้องมาเปิดจากข้างบนนี้ค่ะ เอ๊ะ ดูแมวตรงหน้าต่าง บ้านนู้น ไม่เคยย้ายที่เลยนะ เขาก็นั่งอยู่ตรงนั้นตลอด เมื่อคืนเข้ามาตอนสองทุ่มเขาก็นั่งอยู่ตรงนั้น กินหมดไหม ตื่นแล้วเหรอ ที่ประจำตำแหน่งค่ะ นั่งโยกเยก ลุงก็ติดตามข่าวค่ะ ตื่นมาก็ดูแต่ข่าว นะ อ่ะ อ่ะ กระโดดขึ้นตากแล้วอ่ะ อืม ไปละเก็บที่นอนก่อน ห้องนี้ค่อนข้างจะรกนะ เพราะว่าเวลาหลานมานอน นี่แหละค่ะ เตียงเมกะ เขาอยู่บ้านยายเขาก็มีที่นอนของเขาเอง มีเตียงของเขาเองส่วนตัวนะ มาอยู่ที่นี่ก็ต้องนอนตรงนี้ค่ะ นอนข้างลุงชา เป็นที่เล็ก แต่บางครั้ง เขาก็มานอนข้างนี้ ก็จะอยู่ข้างนู้นบ้างข้างนี้บ้างค่ะ แล้วแต่อารมณ์ของเขาเนาะ ดูเจ้าเมกะนั่งมอง ออกข้างนอกอีกแล้วป่ะเมกะมา ออกป่ะ ออกอีกป่ะ ไม่ออกแล้วมันไม่สนละ วันนี้อากาศดีค่ะ เปิดประตูไว้ก็ได้ อากาศดี แต่ว่าลมที่มันมามันก็มีทรายค่ะ ก็ต้องคอยระวังหน่อย คือถ้าเปิดประตูแล้วก็ต้องทำความสะอาดกันมากหน่อยค่ะ กลับมาอยู่บ้านเราแล้วก็สบาย ตื่นมาอยากทำอะไรก็ทำ มะลิซ้อนสวยมากเลยค่ะ เดินมาทางนี้กลิ่นหอมเชียว ให้ดูต้นพริกเลย ปีนี้พริกไม่งามเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ แต่ก็โอเคเขายังอุตส่าห์มีลูกให้ บางต้นก็ไม่มีเลยแบบต้นเนี้ย ไม่ออกลูกให้เลย รู้แล้วเดี๋ยวต้องใส่ปุ๋ยใหม่ ใส่ดินใส่ปุ๋ยใหม่ เย็นสบาย เดินมามุมนี้จริงๆแล้วไม่ตั้งใจที่จะปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้นะ ปรากฏว่า ไปไปมามาปลูกเต็มไปหมดเลย ป้าเปลี่ยนดอกไม้ที่กระถางนี่ใหม่ เปลี่ยนได้สองอาทิตย์แล้วค่ะ ตั้งแต่กลับมาจากบ้านยายนะ ย้ายเข้าอยู่บ้านตัวเอง ทุกมุมรกไปหมดเลย เพราะว่าเอาของจากบ้านยายมา เอามาแล้วก็ไม่รู้จะเก็บตรงไหน เมื่อวานช่วยกันทำช่วยกันเก็บกับลุงค่ะ ก็ไปได้ส่วนหนึ่งแล้วล่ะ ตั้งแต่ย้ายเข้ามานี่เป็นเดือนแล้วนะคะ ยังไม่สำเร็จเลยเก็บไม่สำเร็จเพราะว่าของมันเยอะมาก จะทิ้งก็ทิ้งไม่ลง แบบพวกเนี้ยเป็นพวกเครื่องเงิน เต็มไปหมดเลยทิ้งไม่ลงค่ะ อืม ดูสิ อันนี้ไม่ได้เก็บมานะ เขาให้มาค่ะ เครื่องเงินต้องมานั่งขัดกันอีก พัดลมก็ได้มาสองตัว สองตัวนี้ใหม่ๆเลย มีวันหนึ่งอยู่ที่บ้านยายไฟดับ ก็ไปซื้อมา มันก็ดับไม่ถึงวันมั้ง แต่ว่าเราร้อนน่ะ ก็เลยซื้อพัดลมมาสองตัว เสร็จแล้วก็ใช้แค่วันเดียวเอง มีตัวหนึ่งใช้ห้องป้าเวลาป้ารีดผ้านะ ห้องนี้ก็เป็นห้องเก็บของที่รกมาก ไม่เป็นไรก็จะจัดไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อวานตรงนี้ก็รกไปหมดเลย ก็จับลงใต้ถุนหมด เพราะว่ายังทำอะไรไม่ได้เนาะ เตรียมตัวกลับเมืองไทยด้วยทุกอย่างมันวุ่นวาย พวกนี้ทิ้งหมด ตอนแรกอะเขาใหม่เอี่ยมเลยนะ เนี่ยพอมาวางข้างนอกเนี่ยฝุ่นมันเกาะค่ะ จะเอาไปบริจาคนะคะ ฝรั่งป้าเต็มไปหมดเลยดูสิ ลูกโตนะ ลูกไม่ใช่เล็กด้วย เดี๋ยวจะเอาไปแบ่งเจ้านาย พูดว่าจะแบ่งตั้งนานแล้วยังไม่ได้ให้สักทีหนึ่งเพราะว่ามันยังไม่สุกเจ้านายบอกว่ารอให้สุกก่อนนะ ค่อยเอามาให้ กว่าจะสุกเนี่ยก็เป็น ไอ้นั่นหมดแล้วไม่ได้ห่อค่ะ ปีนี้ไม่ได้ห่อให้เขา คือไม่มีเวลาที่จะทำอะไรเลย โอ้มุดข้างใต้เนี่ย โอ้ย มะละกอก็เกือบจะสุกอีกแล้วนะ ลูกที่แล้วเอาไปหวานหวานค่ะ เมื่อวานทาสีเรียบร้อยหมดทั้งบ้านแล้วค่ะ เหลือแค่สีขาวนะ ตรงหน้าต่างของเติ่งยังไม่ได้ทา จะเข้าบ้านเหรอ โอเคไป ภูมิใจกับประตูมุ้งลวด ทำเองค่ะ วิ่งเลย สงสัยเมื่อกี้โดนไล่ออกแงเลย เป็นไร เป็นไร ร้องไหม สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ค่ะ มัวแต่คุยตอนเช้า ไม่ได้ล้างหน้าก็เลยไม่อยากโชว์หน้า ตอนนี้ได้เวลาไปทำงาน ก็จะไปเก็บ ฝรั่งให้พี่สาวสักสามสี่ลูกค่ะ เมื่อกี้ออกมาใส่ปุ๋ยต้นไม้เรียบร้อยแล้วค่ะ พอเห็นแล้วก็ต้องทำ เพราะว่าถ้าไม่ทำก็จะลืมอีก ดูเจ้านกฮัมมิงเบิร์ด ตอนนี้ก็เตรียมตัวไปทำงานแล้วค่ะ ปีนี้ไม่ได้ห่อค่ะ ฝรั่งดูไม่สวยเลย แต่ก็ยังหวานอร่อยเหมือนเดิมค่ะ ในที่สุดก็ทาสีบ้านเสร็จ พอทาเสร็จพับ <laughs> ตอนเย็นมีลมมาเลย ไปได้ สวยไหม <laughs> ทรายบนฟุตบาทเห็นไหม มาอีกแล้ว เมื่อสามวันที่แล้วลมแรงมาก อยู่แถวนี้ไม่พ้นลมค่ะ ไม่พ้นลม ไม่พ้นทราย เหมือนเดิมทุกวันค่ะ ไปสภากาแฟ สวัสดีค่ะลุงชา
สวัสดีครับ โดนฟ้าวานครับ
โดนเฝ้าบ้าน ไปนั่งที่เดิมของเรานะ วันนี้ไม่ใส่หน้ากาก เจ้าเก่าเวลาเดิม <laughs> สกปรกไง นั่งร้านเนี่ยยิ้ม ถูกใจได้มานั่ง เพราะว่าสองวันไม่ได้ออกมาหยุดอยู่บ้าน
ทาสี
ทาสีบ้าน
บีจี
จักรยานแบตเตอรี่น่าใช้ออก นี่คนเยอะมาก ต้องรีบๆลุกเลย เพราะว่าไม่ไม่มีใครใส่หน้ากากเลย รู้สึกกลัว รู้สึกว่าเข้ารถแล้วปลอดภัยกว่าค่ะ ดูรถจอดกันเต็มเลย
อ๋อวันนี้อะไร
แล้วมีเด็กมาอีกว้าว จอดตรงนี้ได้ Good morning อุ้ยรีบลุกเลย เข้ามาก็เหม็นเลย ยายอึเลอะเลอะไปหมดเลยค่ะ ให้ดูคนที่นี่ก็เก็บเตียงเนี่ยเขาเก็บกันแบบนี้ตาย โอ้โห แย่ ผิดหวังที่ nursing home มากเลย เพราะว่าใหม่ๆเขาก็เหมือนกับเขาโชว์เราว่ามันดีใช่ไหมอยู่ไปยิ่งอยู่ไปยิ่งไม่ได้เรื่องเลย หน้ายายก็ดูแบบสกปรกมาก ไม่รู้จะพูดยังไงนะเราไปทำก็ไม่ได้ ถ้าเราไปทำก็เหมือนกับไปข้ามหน้าที่เขาไง ลำบากใจมากเลย โอเคค่ะ ตอนนี้กำลังจะไปช่วยพี่สาวทำสปริงเกอร์ค่ะ ก็คนนี้แหละ หนักที่คนนี้ แต่วันนี้อากาศดีค่ะ คิดว่าคงไม่มีปัญหา เพราะว่าคราวที่แล้วมันหนึ่งร้อยหกองศา วันนี้ตอนนี้ก็คงประมาณเท่าไหร่กี่องศาตัวเอง
เก้าสิบสี่
เก้าสิบสี่องศา ก็เฉียดเฉียดร้อยเหมือนกันเนาะ ก็ต้องรีบทำให้เสร็จเร็วๆอะเนาะ อย่าทำให้เสร็จเร็วๆของฝากพี่สาวฝรั่งสี่ลูก น้ำไหลไหม ตัวเองใส่ไว้เหรอ
ใส่แล้ว
อ๋อเหรอ ไม่รู้เลย
ไม่มีน้ำ
ไม่มีน้ำเลย เข้ามาถึงแล้วก็ลุยทำเลยค่ะ ก่อนที่จะร้อนมากกว่านี้ คุกกี้ คุกกี้สุดหล่อเพิ่งไปตัดผมมาลูกฮะ มาถึงก็ลุยเลย ของป้าก็อันนี้แหละ จอรู้จอรู้แล้วก็ต่อสายดำเข้าไปก็จบแล้วค่ะ ของป้าต่อตรงนี้ แค่สามจุดเองหนึ่ง สองจุด แล้วก็สามตรงนี้ แล้วก็เสร็จละ เนี่ยแค่ใส่ตัวทีเข้าไปแล้วก็ต่อสายออกจากสองรูนี้ เครื่องมือมีไม่ครบก็เลยมาประยุกต์เอาตะไบเล็บ ลุงบอกใช้ได้ โอเคก็ลองทำดูแล้วกันเนาะ ทำเสร็จแล้วแต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าจะใช้ได้หรือเปล่า <laughs> ขอให้ใช้ได้เถอะ ต้นไม้จะได้ไม่ตาย ร้อน พูดได้อย่างเดียวว่า ร้อน ร้อนมากๆ หวังว่าคงจะใช้ได้เนาะ ใช้ไม่ได้ก็มาซ่อมใหม่ให้มันใช้ได้แหละ ถ้ามันทำอยู่ตรงที่อากาศดีๆนะ มันก็ค่อยๆบรรจงทำใช่ไหมแต่มันอากาศร้อนเราก็โอ้โหอยากจะให้มันเสร็จเร็วๆ ผลลัพธ์ออกมาก็คงจะไม่ดี ก็ดูก่อนนะ ดูหัวดิ ว้ายตายแล้วฉัน ไปสี่โมงครึ่งแล้วสงสัยจะเมกะหิวละ เมกะเขากินมื้อเย็นเร็วเนาะ คือถ้าคนกินหมาก็กินอะ เอาเอาลุง เข้าห้องน้ำก่อน เอาหมาหมา <laughs> หมามา หมามากินข้าวเร็ว โอ้ยสงสารหมา มาลูกมา กินข้าวกินข้าว เดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยกินน้ำเลยนะ ปากเหม็นเจ้าเมกะ มานี่ กินน้ำบ่อยๆหน่อย โอเคค่ะ คลิปนี้จบแค่นี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย